覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは、消える消えるシルエット守り続けよう。そしたら。
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมชาว Seven Knights Re:Birth ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผม bigYOU นะผมก็บอกตรงนะว่าจะไม่ทำคลิปด่าเกมนะก็คือแบบผมรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่ผมต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะนอกจากว่า ผมมันรำคาญเกมจริงๆที่ทำให้ผมแบบหงุดหงิดได้นะแต่ส่วนใหญ่เลยคือก็ไม่น่าจะมีเรื่องอย่างนี้นะครับในอนาคตนะผมน่าจะรับปากได้อย่างหนึ่งว่าผมจะไม่พยายามทำเรื่องแบบนี้แล้วนะก็คือมันส่งผลกระทบต่ออะไรหลายๆอย่างด้วยนะก็ถือว่า <coughs> ให้มันจบนี้แล้วกันโอเคก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิว ID นะครับผมที่เล่นมาประมาณนะครับผม1 อาทิตย์ใช่ไหมครับ ฮัลโหล
เออ เล่นมา9 วัน
ทุกคนจะบอกหน่อยปกติใช่ไหม ปกติใช่ไหมครับอันนี้ คุณดูไอหน้าดูนะแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมผมถึงแบบมองว่ามันไม่ปกติดูดิ
และที่สำคัญคือ สายฟรี35 บาท
ครับ35 บาทนะอย่าดราม่า <laughs> ในกลุ่มไปอยู่ในกลุ่มผมไม่เอา <laughs> นี่ครับโปรโมทกิลครับผมราชันเงานะครับผม อย่าลืมเข้ามาเยอะนะครับตอนนี้คือผมเป็นรองกิลนะครับคุณกรณ์เป็นหัวกิลก็เล่นกันแบบชิวๆครับไม่ต้องกดดันตัวเองมากมายอะไรเป็นมากกว่านี้ครับ ก็สำหรับคนที่อยากเข้าเชิญเลยครับคุณกรณ์มีอะไรจะเสริมไหม
ก็คือเหตุผลที่มาเล่นก็นั่นแหละ โดนไลอันป้ายยามา
ใช่
ว่าอุ้ยทูตมันเข้าด้วยแบบ เออประมาณนั้นอะแล้วเกมเล่นง่ายขึ้นอัปเดตทำอุปกรณ์ง่ายขึ้น
ครับ
เออครับแต่จากที่ลองเล่นแล้วเออมันก็ง่ายขึ้นจริงแหละแต่ว่าเรื่องอุปกรณ์เนี่ยก็ มันก็ยังยาก <laughs> อยู่ดี
ทุกคนอันนี้คือปกติใช่ไหมที่เขาขึ้น 5,000 ได้เนี่ยแต่บอกไว้ก่อนนะกูก่อนเปิดตัวให้ดู เปิดตัวให้ดูเลยแบบไล่เลี่ยเลย ทูส เอาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแถมได้ไวด้วยทุกคน
ทูตแบก
ได้ไวมาก
ทูตแบก
ใช้ไม่ถึง200 โลมั้งใช่ปะตอนนั้นที่ผมเห็น
สองร้อยสองร้อยกว่า
นั่นแหละ
ไม่ถึง300
ทูสแหวนเดท1 1 1วัดได้อ่ะมาดิ วัดได้หมดอ่ะ ตีแตกแน่นอน
มันแหวนคนบับ
ใช่ก็ เล่นมาประมาณนี้แต่ว่าผมขออนุญาตดูรีวิวทุกอย่างในตัวละครเลยว่าคุณมีตัวอะไรบ้างในเกมนี้แล้วก็ในดีคุณ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่เป็นการขิงแต่อย่างใดเลยนะครับ เป็นการแค่บอกว่าถ้าสายฟรี35 บาทเล่นแล้วเป็นยังไงอัศวิน
ถ้าถ้าถ้าตั้งใจจะเล่นจริงๆอ่ะแบบดีๆแหละเออมันก็จะ สามารถพัฒนาได้ไวเพราะว่าเคยเล่นเซิร์ฟเกาหลีมาก่อนแล้วแล้วก็ ภาคแรกการพัฒนามันไม่ต่างจากภาคแรก มากเท่าไหร่นะก็เลยไปได้ค่อนข้างเร็วยังไงก็คือเข้าใจได้ค่อนข้างเร็ว
ใช่ แต่รอบนี้เขามากับดวงทุกคนมากับดวงจัดไงดูดิ9 วันได้ขนาดเนี้ย C6 ไลอันจะ C2 แล้วอีกนิดนึงครับผม ก็คือตอนนี้ตัว PVP เขาก็เริ่มที่จะปั้นแล้วตอนนี้นะ ค่อยๆเช็คของทีละอย่างเลย
มัน จริงๆมันก็ปั้นมานานแล้วแต่แค่ว่าผ่านด่านผ่านหอตีมังกรอะไรให้ผ่านก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมาทำตัว สงครามปราสาทละ
โอ้แล้ว ออร่าจัด <laughs> ออร่าเท่ชิบหายตัวแม่ง แหมประกันชั้นหนึ่งเลย คายเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาไปทำอีท่าไหนได้มาไง ก็แบบค่อยๆรีวิวตัวละครอะไรมานิดดีกว่านะคือตอนแรกผมก็แบบคุณกรณ์นั่นเล่นแบบชิวๆแหละผมไม่ได้กดดันหรอกแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง
ใช่
โค้มายังไงก็ไม่รู้แล้วก็ ทูสมาบ่อยมาก
ก็บอกว่าไว้ใจฉันได้ไง
แล้วก็วานิซ่าก็มาอีกพิซีดมาอีกมาเต็มหมดเลย
แม้เวลาจะเปลี่ยนเป็นไงล่ะฝีมือฉัน
ตัว PVE คือแบบพร้อมมากอะ นี่คือ9วันนะครับไม่เชื่อเปิดให้ดูได้
ผู้รับใช้เจตจำนงแห่งแสง
ใช่ไหม
ตามข้ามา
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าเล่น9 วันจริง
ถ้ามันจะไม่เชื่อ
ๆมันจะมีกิจกรรมสำหรับ การ login นี่
ไหนวะไม่ใช่นี่ดิ อันนี้ปะ
นี่ อันนี้เหมือนมันจะเป็นการนับตั้งแต่วันที่เล่นเลยเพราะว่าเข้าเกมมามันก็มีกิจกรรมอันนี้แล้ว เช็คชื่อ200 วันแต่ไม่รู้ว่า
มี
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นกิจกรรมที่เพิ่งเกมเพิ่งเปิดเนี่ยใช่ไหม
อื่นอีก ใช่คุณก่อนเอาเลื่อนล่างล่าสุด เลยมันจะมีนี่อยู่นี่แหละชัดสุดแล้ว
14 วัน
14 วันประมาณ2 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์
แต่ว่าคุณกรณ์แกไม่ได้จริงๆแกสมัครมาก่อนนะแต่ว่าแกลบทิ้งแล้วกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งน่าจะตอนทูตเข้าครับนั่นแหละ
อืม
ก็เลย
คือ ช่วงแรกอ่ะก็แค่ login แล้วก็ออก login มารับของแล้วก็ออกเออไม่ได้เล่นแบบจริงจัง
ใช่ ไม่แน่ก็นี่ก็ได้ดูจะชื่อรายวันคุณกรณ์
เพิ่งมาเล่น
เห็นปะอีวานคารินน่ะฮัลโหล
อืม
นั่นแหละนี่ก็ได้
เนี่ย อันนี้ก็14 วัน
ใช่
เหมือนกัน
ประมาณ9 วันแหละจริงถ้านับรวมกันวันที่กลับมาเล่นด้วยจริงๆ
ถ้า จริงๆเข้ามาเล่นแบบเฉยๆอ่ะมารับ
ประมาณนี้แหละ
login รับของเฉยๆ3 วันแล้วก็ลบเกมทิ้งประมาณนั้น
ใช่
แล้ว
และทูตมาแกก็กลับมาเล่นแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
อืมกลับมาเล่นเพราะว่าทูต
ก็สำหรับคนที่บอกว่าสายฟรีเล่นไม่ได้ก็ดูไว้แล้วกันนี่คือสายดวงดีบอกไว้ก่อนแกดวงดีแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรมาก ดวงดีเฉย นั่นเลย คิดดูแล้วกันมาถึงแบบได้ตัวแบบเยอะมากอะแต่ว่ายังลุยอะไรไม่ได้ พอผ่านไปสัก ประมาณสัก5 วันอะแกเริ่มทำของได้อะก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้ว ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นนะแล้วก็ตัวละครนี่คือรอวิวัฒนาการเลย รอปั้นเพิ่มเติมจากตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็กดสัก10 โลไม่เสียหายหรอกมั้ง
10 โลอะไรไม่มีตัวอยากได้ตอนนี้
เฮ้ยลองดูกดทูดูขำๆหน้าแถมหน่อยก่อน จะปิดคลิปแถมมาแถมมาแถม
มัน ซี ซีมันซีหกก็พอแล้ว
C7 C7 คุณก็กดเรื่อยกดเรื่อยกดแถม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 
มัน ถ้าไปนอกจากนั้นมันเป็นไอ้นี้แล้วเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ม status นิดนิดเดียวอ่ะมันเพิ่มนิดเดียวอ่ะมันไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะอะ
C7 ไง ถือว่าเป็นการกดแบบขำๆยินดีต้อนรับ <laughs> กดแบบขำๆแล้วกันไอตัวนี้ไม่ดีมั้ง จะจ่ายเหรอ
อยากได้แบบชี
ลองดูในถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษแล้วกันสำหรับคุณรีวิว ID พร้อมกับกดกาชา มาดูกัน900 900รวย
ขอให้โชคดีนะ
ยังไม่การันตีเลย
เดี๋ยวไปการตี ถ้าเบลคีนะกูจะด่าให้
อุ้ย
ไฟเหรอ เฮ้ย เฮ้
เอ้
เฮ้เฮ
ย้ ยังไม่อยากตีมังกรตอนเนี้ย
อะไรนะ
ยังไม่อยากตีมังกรตอนเนี้ยฟาร์มของบอสก่อนตอนนี้
มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูคลังประดับครับอันนี้คือไปคลังประดับแล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงด้วยนะก็คือแบบผมจะรีวิวรวดรัดเลย นี่ครับ วัตถุดิบก็ไม่ได้ดูมากไม่สำคัญ อะไรวะนะ อันนี้แหวนแจกคุณผู้ชมมันแจกสองวงใช่ปะกิจกรรมสองวง
ใช่ใช่ใช่แจกสองวงแล้วก็ drop ได้หนึ่งวง
อันนั้น drop มาใช่ปะ อัน drop มาใช่ปะ
หนึ่งในนั้น drop มาหนึ่งวง
โอ้โหแม่ง เชี่ยมีเยอะกว่ากูอีก ที่มาตลอดชีวิตแล้วก็มีเรื่องของสัตว์เลี้ยงไหมดูนี่ก่อนได้ โอเค วันนี้ครับ
มันยังฟาร์มหาอยู่ออฟยังไม่ตรงใจแล้วเลย
ประมาณที่จริงบอกว่า12วันก็ได้นะแต่ว่าผมขอตั้งปกเป็น9วันดีกว่า สัตว์เลี้ยงก็
สัตว์เลี้ยงดูตรงไหนวะทั้งหมดอ่ะ
ต้องไปที่อัศวินทุกคน อัศวินของหน้าน่ะ มันจะมีโหมดนั้นอยู่ เนี่ยครับ ก็ จริงๆก็ดีนะเดโรบัฟคีความเสียหายได้ อันนี้ก็ทำมาแล้วเยอะเหมือนกัน จอร์ด
นั่นน่ะ
ปีก่อนก็ได้
เผื่อใครอยากวัดดวงเนี่ยผมใช้ตัวเนี้ยแหละในการหาประดับนู่นนี่นั่นอ่ะ ฟาร์ม Nightmare
โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ โอเคก็เป็นการรีวิวคร่าวๆกันสำหรับคนที่เล่นแค่9วันแต่สามารถที่จะ มาในระดับ 5,000 ได้ก็ ไม่ธรรมดาทุกคนผมบอกเลยถ้าแกมีของมากกว่านี้แกสามารถแซงผมได้เลยนะ ผมบอกเลยไม่นานเดือนนี้แกแซงผมได้แน่
ประมาณเล่นเล่น9 วันแล้วก็ที่เหลืออีก5 วันอ่ะเออก็คือมันจะเป็นเรื่องของการ login ทิ้งเฉยๆไม่ได้มาเล่น
ครับ โอเคนะไอ้จอดำขอไปครับ อ่ะมาทุกคนก็วันนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วกันนะก็ ให้ดูไว้ว่า ถ้าคุณชมขยันจริงๆสามารถเล่นจบได้นะ speed ไม่ได้สูงโดนเปิดก่อน แต่ทูตคือบอส map
ประมาณนั้น
ดูนะผมให้ดูแล้วกันก่อนปิดคลิปนะครับ ดูแล้วกัน C C C 6 C 6แบกได้อ่ะ
โดนไปซะ
เฮ้ย
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
ตาแตก
จงลืมตานักล่าสีขาวเอ๋ย
เฮ้ย
โดนสาบหินทั้งทีมตั้งแต่ต้นเกม
โอ้ยอีกแล้ว <laughs> เป็นการ จริงๆก็โหดนะขึ้นมาระดับนี้ได้อะ แตก อ่ะประมาณนี้แล้วกันก็ผมขออนุญาตปิดคลิปแล้วโอเคถ้าชอบคือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไปคุณเจอบ๊ายบายครับก็ ดูไว้สายฟรีสู้ๆ35 บาทนะครับ โอเคนะบ๊ายบาย
เดี๋ยวโชว์อะไรจริง
ปิดคลิปแล้ว ฮัลโหล
เป็นไงของ
โอเค
ใช่ไหม
โอเคบ๊ายบายครับ